ถ้าแฟนมันหายากให้รัฐบาลหาให้ไหมครับ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะวิเคราะห์ลักษณะนิสัยของเราอย่างละเอียด และได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นความเข้ากันได้กับอีกฝ่าย โดยที่คู่รักก่อนหน้าที่คบกันด้วยวิธีนี้ก็มีอัตราการเลิกกันต่ำมากๆอีกด้วย สิ่งนี้ถูกเรียกว่าด้ายแดงแห่งวิทยาศาสตร์ครับสำหรับคนโสดที่อยากมีแฟนคงไม่มีปัญหา แต่ถ้าด้ายแดงแห่งวิทยาศาสตร์นี้จะส่งให้กับทุกคนโดยไม่สนว่าจะโสดหรือเปล่าจะเป็นยังไง นี่คือคอนเซปต์ของมังงะจะรักหรือจะหลอกครับ เรื่องก็คือพระเอกกับหัวน้ำตาลเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ทั้งคู่มีใจให้กันครับ แต่หลังจากทั้งคู่เผยความในใจต่อกันแล้วหัวน้ำตาลดันบอกให้พระเอกยอมรับคู่จากด้ายแดงแห่งวิทยาศาสตร์ซะงั้น ตรงนี้แหละที่สร้างความเอ๊ะให้เราว่าเธอคนนี้จะรักหรือจะหลอก แต่ความเอ๊ะนี้มันค่อนข้างมีหลายชั้นครับหนึ่งคือการปฏิเสธด้ายแดงเนี่ยมันเหมือนกับการไม่ให้ความร่วมมือกับรัฐไกลๆซึ่งถ้าคิดจะทำงานราชการในอนาคตก็จะถือว่าเป็นคนมีประวัติเสียนิดๆได้สองคือคู่จากด้ายแดงของพระเอกหรือก็คือหัวชมพูเนี่ยก็เป็นเด็กดีคนหนึ่งครับเมื่อหัวน้ำตาลเห็นพระเอกกับหัวชมพูอยู่ด้วยกันก็แอบคิดว่าทั้งสองคนเข้ากันจริงๆแถมหัวชมพูเองก็น่ารักระดับมหาเทพอีกต่างหากสามคือหัวน้ำตาลอาจจะมีความลับบางอย่างที่นอกเหนือจาก2ข้อที่ว่าก็ได้ อาจจะไม่ได้รักพระเอกหรือรักแต่ต้องยอมถอย แต่ถ้าไม่รักจะหลอกว่ารักทำไม หรือถ้ารักจะยอมถอยทำไม ความลับตรงนี้แหละครับที่ขับเคลื่อนเรื่องราวของมังงะไปข้างหน้า ซึ่งมันสร้างความอยากรู้อยากเห็นได้จริงๆครับแต่มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันเพราะในเวลาที่เรื่องราวมันไม่เดินไปข้างหน้าเนี่ยใจผมมันเหี่ยวเฉาแทบไม่มีกระจิตกระใจจะอ่านต่อเลย อยากให้กลับเข้าเรื่องไวๆและสุดท้ายพระเอกจะลงเอยกับรักแรกหรือรักที่มาจากการคำนวณเรามาลุ้นไปด้วยกันไม่ต้องลุ้นครับและผมบอกได้เลยแบบไม่ถือเป็นการ spoil ด้วยเพราะมังงะเรื่องนี้มีเล่มจบ2เล่มที่พระเอกคู่กับนางเอกแต่ละคนครับส่วนตัวผมไม่ชอบการจบแบบเอาใจกองอวยแบบนี้เท่าไหร่เพราะยังไงเราก็ต้องอ่านทั้ง2 route อยู่ดีการเลือกอ่าน route ไหนก่อนมันก็ทำให้เล่มที่อ่านทีหลังมีน้ำหนักน้อยลงไปครับถ้าใครเลือกนางเอกในใจได้อย่างแน่วแน่แล้วผมก็แนะนำให้อ่านเล่มนั้นก่อนเลยนะครับแต่สำหรับผม part ความรักที่ดีที่สุดดันไม่ใช่2คนนี้ซะงั้นแฮะ